ใบละสามพันบาท
เออไอ้ข้างกำแพงมันไม่ใช่พระเก๊ อย่า อย่านะฮะอย่าอย่าใส่ร้ายพระแท้โดยนิทานเหล่านี้เลิกเลิกสักทีหนึ่งเรื่อง สองไอ้นี่หนักเลย นะฮะ พระเนี่ย ผมบอกอย่างนี้เลยนะ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่หาประวัติพระ ผมเป็นคนที่ชอบเข้าไปตาม บ้านคน ผมบอกคุณเลยนะนั่งอยู่ในห้างอ่ะ ความรู้เนี่ยมันสู้เซียนที่
เดินไม่ได้
ที่เดิน ไม่ได้เซียนห้างเอาพระจากไหนก็เอาพระจากคนเดิน
ไอ้ที่เดินห้าสีอะ
ไอเซียนห้างโปรไฟล์ดีๆอ่ะไอเรียกคนเดินสนามว่าอาจารย์ทั้งนั้นแหละเพราะอะไรดูพระเองไม่เป็นก็ต้องตัดจากเซียนพวกนี้ขึ้นไป อ่าแต่ถ้าเซียนพวกนี้ไปเปิดอยู่บนห้างก็กินหมดกินรวบร่ำรวยกว่าเขา ผมจะบอกให้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณไม่ว่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะที่ผมให้ดูวันนั้นหรือพระอีกหลายๆอย่าง คุณฟังผมดีๆนะ วงการพระเนี่ยมันแปลก พระที่มันวางอยู่ในหิ้งด้วยกันน่ะ สิบปียี่สิบปีตอนพระยังขายไม่ได้เป็นพระแท้ทั้งหมด พระที่รับมากับวัด จะสิบรุ่นยี่สิบรุ่นสามสิบรุ่น อ่าจะบล็อก A บล็อก B บล็อก C บล็อก D E F G L L K M N O P แท้ทั้งหมด ถ้ายังไม่เล่นนะ อ่าแต่ถ้าวันหนึ่งที่พระเล่นเมื่อไหร่
เก๋
ไอ้พระแท้ทั้งหมด ที่ไม่เหมือนกันสองแบบสามแบบสี่แบบ จะมีแบบหนึ่งเล่นเป็นแท้ไอ้แบบไม่เหมือนอีกสามสี่แบบถูกตีเป็นเก๊ อันนี้ผมบอกเลย คุณเข้าใจไหมครับ คือมันไม่ได้มีการตั้งสติว่าเฮ้ยพระเพิ่งจะเล่นปีนี้ พอพระเริ่มขายได้คุณก็จะเริ่มขนเอาพระจากบ้านคุณไปให้คนซื้อ ซึ่งเราให้เครดิตคุณซื้อคนซื้อว่าเป็นสายตรงถูกปะ แต่คุณอย่าลืม ถ้าคุณเอาพระกลับไปถามที่วัดคนที่วัดเขาจะบอกได้ว่าแท้ไม่แท้ถูกไหมแจ๊ค
อืม
แต่คุณเอาไปให้คนที่วัดดูคุณไม่ได้ตังค์
อืม
คุณได้แค่ข้อมูล
ข้อมูล
แต่เมื่อคุณจะเอาตังค์คุณหยิบพระเนี่ยไปให้เซียนดู ผมถามจริงๆพระหนึ่งรุ่น มีห้าแบบ เซียนที่ไหนรับว่าแท้หมดทั้งห้าแบบบ้างขอสักหลวงพ่อหนึ่ง
ไม่น่าจะมี
ผมเป็นคนที่ชอบพูดความจริงคุณยกตัวอย่างมาได้เลย คุณเอาพระ จากบ้านคุณเนี่ยที่ไม่เหมือนกันไปสิบแบบ ให้รับมาพร้อมกัน ผมเอานะให้ร้อยหลวงพ่อเลย ถูกตีเก๊ มันจะเล่นบล็อกหนึ่งว่าแท้ไอ้ที่ไม่เหมือนถูกตีเก๊หมด อืม จริงพระที่แท้เนี่ยมาเป็นสิบสิบปี ถ้ายังขายไม่ได้คือแท้ครับ แต่เมื่อไหร่ที่ขายได้ปัง ถูกตีเก๊กับแท้
เก๋เก่า
พระมันกลายร่างได้นะ
อืม
โดยที่ไม่ได้ย้อนคิดว่าเออแล้วเก๊เนี่ย มันจะมีความเก่าเท่ากับพระแท้เลยเหรอ สมัยก่อนคุณไม่เคยสนใจความเก่า คุณไม่เคยสนใจมวลสาร คุณสนใจแค่เหมือนกับไม่เหมือน เพราะเขาสอนให้คุณดูพิมพ์พระเป็นหลัก แล้วผมถามหน่อยถ้าลองเข้าวัดอย่างผมดิ การถอดพิมพ์พระสมัยก่อนถอดโดยอะไร วันก่อนได้มาเอาผงกดถอดเอาข้างกดถอด เอาปูนทนไฟละลายน้ำกดถอด เอาซิลิโคนกดถอด
แล้วก็
สร้างพิมพ์พระ ผมมีบล็อกสองบล็อกในผงอาหิบไอ้นั่นน่ะพระวันนั้นน่ะพระอะไรนะวัดผิดวัดผิดผงบล็อกอะบล็อกผงอะ
มันมีว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่ นะ
นะฮะ คุณเห็นไหมครับผมเนี่ยมีบล็อก original ของทุกๆวัดให้คุณดูผมจึงรู้ไง ว่าพระเนี่ย
อ่าอยู่ทุ่ง
ไม่เหมือนมันไม่ใช่เก๊ อ่ะบอกจะโอหาเลย ถูกไหมฮะ คำว่าทันหลวงพ่อเนี่ย
ไอ้ที่ที่มีบล็อกอยู่
อ่าคุณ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 ตั้งใจฟังก่อนนะบล็อกเนื้อผงวัดขิดวันนั้นที่แยกเก็บไว้อ่ะ
นี่ไงเหรอ
อ่าหยิบมา ถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกคุณคิดถึงเหรียญหลวงพ่อรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสิบห้า รุ่นหนึ่งถึงรุ่นสิบห้าแจ็ค หน้าเดียวกันไหม เสมาด้วย
เออ
รูปไข่ด้วย
อืม
ข้าวหลามตัดด้วย ใบสาเกพุ่มข้าวบิน ทำไมอ่ะไม่เหมือนกันคุณยังรับได้เลยว่าทันหลวงพ่อ แล้วก็แท้ทั้งหมดเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ จะเสมาจะรูปไข่จะพุ่มข้าวบินจะสามเหลี่ยมแท้หมด อ่า เห็นป่ะแต่พอพระผงหลวงพ่อ ถูกไหม จะเพี้ยนไปบ้าง ไม่ได้ โดยที่คุณลืมคิดว่าเนื้อเดียวกันความเก่าเดียวกัน แล้วการสร้างพระการทำมือ หลักเกณฑ์หลักการนี้จะใช้ได้ต่อเมื่อคนที่ตีพระเก๊ตอบผมได้ว่าหลวงพ่อสร้างพระปีเดียวเลิกหรือเปล่า ถ้าหลวงพ่อสร้างพระปีเดียวเลิก จบแจ็ค พระมีแบบเดียว อ่ะคุณต้องตอบผมได้ว่าหลวงพ่อเนี่ยสร้างพระปีเดียวแล้วเลิกหรือเปล่า
อืม อ๋อ
สอง ไอ้ปีเดียวที่หลวงพ่อสร้างแล้วเลิกหลวงพ่อใช้บล็อกกี่ตัว
พิมพ์ใจพิมพ์ใจ
อ่ะหยิบมาดิบล็อกสมเด็จที่ถอดมาเนี่ย อ่ะมีพระเหลืออยู่ไหม
มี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 
อ่ะไปเอาพระมา นี่คือบล็อกของพระวัดขวิดใช่ไหมอ่ะ
เป็นพระผง
คือเฮ้ยคือคือผมเป็นคนหนึ่งที่ที่ ที่ที่ผมต้องการ ให้วงการพระมันชัดเจน อ่ะผมถามจริงอ่ะผมถามแค่นี้เลย ถ้าคุณบอกพระต้องเหมือนกันเป๊ะ คุณต้องตอบคำถามผมว่าหลวงพ่อสร้างพระรุ่นนี้ปีเดียวแล้วเลิกหรือเปล่า ถ้าตอบว่าไม่รู้จะบังคับให้ผมเชื่อคุณไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้าทางวัดเขาตอบได้ว่าหลวงพ่อสร้างพระตลอดชีวิตท่านสิบปียี่สิบปี คุณจะบังคับให้ผมเชื่อคุณก็ไม่ได้ผมต้องเชื่อคนที่ตอบได้ว่าหลวงพ่อสร้างพระกี่ปี หนึ่งเรื่อง เว้นแต่คุณบอกได้ว่าหลวงพ่อสร้างพระปีเดียวแล้วเลิกพิมพ์นี้ และตอนที่สร้างปีเดียวแล้วเลิกใช้กี่บล็อก อ่ะผมมีสิทธิ์ถามไหม อ่ะเห็นไหมครับผมใช้คำว่าพระแท้ถูกรังแก การถอดพิมพ์พระในสมัยก่อนอ่ะนี่ วัดขวิด อ่ะหรือเขาบอกไปเล่นเป็นเพราะกลวยกันผิดว่าอะไรก็ว่าอันนี้คือพระ ที่ถอดพิมพ์จากวัดระฆังมา
เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ผมราคา
เป็นพิมพ์ซุ้มระฆัง
เออ
คุณดูแล้วคุณเห็นไหมนี่อาจารย์เอกขำเลยเพราะอะไรผ่านไปสิบสิบปีพระหด
ขามันโหดดิตอนแรกเขา
ใช่ใช่นี่คือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงคุณเอาพระเนี่ย อ่า ไปใส่ในบล็อกเนี่ย เล็กกว่าบล็อก
ไม่ต้องอะไรมากเอาจตุคามรามเทพอะ
อ่า
หางมันนี่หายไปครึ่งเซน
นี่เนี่ยก็หายไปกี่มิลเนี่ย
หัวหายไปนี่เยอะ ก็ดูฟีบเลย
พอพระมันหด ขอดาวอีกเก้าสิบดวงให้ครบสองร้อยดวงครับมาร์คซันกระเบิดเขาจะเปิดการมองเห็นให้ นะครับถ้าใครชื่นชอบไลฟ์นี้ขอดาวอีกเก้าสิบดวง เห็นไหมฮะเนี่ยคุณเห็นเลยอันนี้คือพระกับแม่พิมพ์ หด และการถอดพิมพ์คือมีสมเด็จสวยๆวัดระฆังหนึ่งองค์โอไปหาเก้าห้าพิมพ์นี้มา ของนาโอ๊ตอ่ะ
ถ้าแบบเดียวกันเนื้อเดียวกัน
อ่าเห็นไหม ปั้นผงขึ้นมาแล้วใช้ผงเนี่ยกดเอาดินน้ำมันมาสองก้อน ผมถามว่าพระที่ออกจากบล็อกสองตัวเท่ากันไหม เท่าไหม
ดูมันไม่มันไม่เท่าอยู่เพราะบางอัน
อ่ะคุณคิดว่าเนี่ยคือบล็อกที่สร้างในวาระเดียวกัน แน่นอน โดยการมีตัวแม่หนึ่งตัว
อืม
และเอาเนี่ยผงเนี่ย ตอนเป็นของเหลวมากดแล้วทิ้งให้แห้งเป็นบล็อกพระ ผมถามว่า บล็อกสองอันนี้แท้ทั้งคู่ไหม ไม่มีใครถามพูดเพื่อครับผมก็จะถามพี่ว่าเข้ามาเพื่ออะไร นะฉะนั้นนะครับรายการผมไม่ได้รายการที่นะง้อคนปัญญาอ่อนผมต้องการให้ปัญญาชนฟัง นะครับไม่มีใครต้อนรับไม่ต้องเข้ามานะครับไม่เป็นไรพี่ไปดูที่อื่นเลย นะครับ นะไม่ต้องเข้ามาครับผมบอกเลยพูดเพื่อพี่อย่าเข้ามาเพื่ออะไรนะครับ นะแอดมินบล็อกนะครับ
เออต้องงง
ง่ายๆ เออนะครับบางที่เขาไม่ต้อนรับก็ไม่ต้องเข้ามานะครับ
เอา
อ่ะ ผมถามว่าเนี่ยบล็อกแท้ทั้งคู่ไหม อ่ะผมถามหน่อยว่าแท้ทั้งคู่เปล่า แล้วพระเนี่ย ที่ออกมาจากบล็อกสองตัวเนี้ยจะคมชัดเท่ากันไหม ผมมีให้ดู ผมไม่ได้นะพูดพระเหมือนน้ำไหลแพร่มไป อ่ะแค่เนี้ยนี่คือการผลิตพระแล้วคุณเอาพระสององค์เนี่ยมาเทียบกันคุณดูนะ
ไม่
วันนี้พระไม่แพงแท้
อืม
ลององค์เป็นหมื่นดิ ไอ้สององค์เนี้ยถูกตีเก๊องค์แท้องค์แน่นอน
อืมเพราะองค์ไม่ทำไม่เท่ากัน
อ่ะ ไม้จิ้มฟันมา
ดีให้
เอาไปให้นี่แล้วกัน
คุณดูอันนี้เป็นไรอันนี้ออกมาจากบล็อกชัดนี่แน่นอนแจ็ค
ใช่
ขาขือคมชัดลึกอก อันนี้เห็นไหม แขนเพี้ยนไปนิดหน่อยเพราะอะไรเพราะถ้าเวลาคุณกดมาไม่คมคุณต้องแต่ง
มันโยก ช้าบางทีมันก็โยกบางทีมันก็แบบ
อ่าเวลาคุณกดมาไม่ชัดเนี่ยคุณต้องมีการแต่ง
ซอ
ผงมันซ้อได้แต่งได้ เอาง่ายๆเนี่ย พระที่ออกมาจากสองบล็อกเนี่ยไม่มีทางเหมือนกัน อ๋ออยู่ในถุงเนี่ยพระไม่แพงครับแท้ทั้งหมดวันหนึ่งองค์เป็นหมื่นองค์เป็นแสนมึงถูกตีเก๊แน่นอน และไอ้คนตีเก๊เหรอไม่เคยมีบล็อกในมือ
เออ
ไอ้คนตีเก๊เหรอไม่เคยเข้าวัดเกิดไม่ทัน อยากจะมาขายพระหลวงพ่อให้ได้ตังค์ ไม่มีดีจะอวดแต่อยากจะอวดตัวเป็นผู้รู้โดยการตีเก๊แท้ได้ คุณเห็นไหมครับปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นกับกลุ่มแอดมินต่างๆที่เกิดขึ้นมีแอดมินคนไหนเนี่ยเวลาถามแล้วมันตอบได้มั้ง มีแอดมินคนไหนเกิดทันการสร้างพระมีแอดมินคนไหนไปเอาบล็อกแบบนี้จากวัดมานะแจ้งแถลงไข
ต้องมีแอดมินเพจที่มันเดือดร้อนเอามา
บ้าง
ไม่พูดเอง
เห็นไหมความเก่า เดียวกัน
เจ้า
เนื้อเหมือนกันไหม
เหมือนกันแต่องค์ความไม่เท่า
อ่าเนื้อไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันความเก่าเดียวกัน
มันเรียวมันโหดไง
อ่าผ่านมาเจอบล็อกตัวจริงโอ้ยนี่นี่นี่เป็นหรือเปล่า กูบอกแล้วอันนี้มันเก มึงเห็นไหมมึงวางไปปุ๊บเล็กกว่าตั้งเยอะมันถอด
เออ
ไอ้บางคนได้บล็อกแบบนี้ไปปัง ไปเอาพระไอ้ที่มันตีเก๊อยู่มาใส่บล็อกกูบอกมึงแล้วมันเล็กกว่า
อืม
เห็นไหมฮะ คำว่าการถอดบล็อกอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูว่าถอดยังไง นะครับการถอดพิมพ์พระเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูว่ามันถอดยังไงคุณอยากรู้ผมจัดให้ ทุกคำถามต้องมีคำตอบทุกกระสอบต้องมีข้าวสาร อ่ะเวลาคุณอยากจะ สร้างพระ